สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่หญิงนะคะ มีผลไม้มาให้กับน้องเมตตามหาเฮงนะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราไปให้มหาเฮงกันก่อนเลยแล้วกันนะคะไป่ะ โอ้โห
อื
สวัสดีครับสวยอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับคนสูงคนสูง
ม เออ
ให้มหาเฮงนะคะโอ้ยดูค่ะวันนี้มีผลไม้รวมเลยนะคะ เป็นผลไม้รวมมีทั้งมันแก้วกล้วย แตงกวานะคะ ให้กับน้อง มหาเฮงเนาะดูสายตามหาเฮงเด้อ
กินเร็วขึ้นนะเนี่ย
กินเร็วมากๆเลยนะคะ สุดยอดความฟินของมหาเฮงเลยนะคะ พี่ๆทุกคนโอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักค่ะรักมากเลยคนนี้ ฟินสุดๆเลยนะคะ ผลไม้น่ากินน่ากินของมหาเฮงนะลูกเนาะ เนาะ โอ้ฟิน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 กินกินกิน โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณ อร่อยไหมเอา สีสุกมา สีสุก โอ้ อะไรโบ้เหรอ
<laughs> ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
นี่นะคะ เอาไป
โอ้
ให้มหาเฮงกับน้องเมตตานะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องหมานะคะ แย่งกินก่อนนะคะ
อืม <laughs> โอ
กินทุกอ้ย่าง
กิน
หมาบ้านนี้คือกินทุกอย่างนะคะ พี่ๆแล้วก็แย่งน้องช้างกินด้วยนะคะ ฟินมากเอา โอ้ กินเก่ง นี่ก็คือเฝ้าน้องช้างเลยนะไม่ไปไหนเลยนะคะ ดู
แย่งกันด้วยนะ
อ่ะลองกินแตงกวาที่กินไหม น้องไม่กิน
โอ้ไม่เอา
จะกินกล้วย น้องจะกินกล้วยนะคะ พี่ๆทุกคน ฟินๆนะคะน้องมา โอ้ฟินๆเลยนะคะฟินฟิน ฟินฟินค่ะฟิน นี่นะคะ ฟินๆเลยนะคะ พี่ๆทุกคน ตอนนี้เมตตามหาเฮงนะคะ ก็กำลังกินนะคะ อร่อยเมตตามหาเฮงน้องมหาเฮงนะคะ ชอบกินมากๆเลยนะคะ อร่อยนะลูกน้องวันนี้ไม่ได้ปล่อยน้องเลยนะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องเมตตาต่อเลยแล้วกันเนาะอุ้ยทีมงานหนูก็เยอะนะคะ ดูทีมงานเยอะแยะมากมายเลยโอ้ทีมงานเยอะเหลือเกิน ทีมงานเยอะแยะไปหมดเลยนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปให้น้องเมตตากันต่อเลยแล้วกันนะคะ พี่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 คะหนูมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผลไม้ถาดโตนะคะ เอามาให้น้องเมตตานะคะป่ะไปต่อกันเลยค่ะ นั่งลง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 เลยนะนอนลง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 เนี่ยทำไมวันนี้ไม่นอนเนี่ยฮะ นอนลงนอนนั่งเองก็ได้วะ โอ้
เนอะไม่ยอมนอนเลย
ไม่นอนหลายวันแล้วนี่นิสัยไม่ดีเลย วันนี้ต้องให้อดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เชื่อฟังเลยอ่ะ
เนาะ ของกินเยอะโอ้ เอาไป ก็หนูไม่นั่งลง เอา เดี๋ยวแม่หญิงจะแบ่งกล้วยนะคะ ให้น้องหมานะคะอ่ะสีสุอ่ะ เอาไป
เนอะ
อ่ะหนูเมตตาก็ขี้เหนียวด้วยนะดูสิ เมตตาก็ขี้เหนียวด้วยค่ะพี่กลัวน้องหมาแย่งนะคะ
แต่พี่เฮงก็ให้นะ
อ๋ออ่ะสีสุอ่ะ
เรื่องกินแม่ตาขอบอกว่าที่หนึ่ง
ไปอ่ะ กลัวแย่งอ่ะคนเนี้ยเมตตาคือสุดๆเลย อ่ะ โอ้ไป อ่ะ
สีสุกนี่ตลอดเลย
ฟินกับน้องเมตตานะคะ แล้วก็ดูสายตาเขาอ้อมในคนคนให้ ดูค่ะโอ้โหฟินเหลือเกิน ฟินดูค่ะฟินฟิน ฟินเหลือเกินฟินฟินโอ้ยฟินสุดยอดแบบ อะไรนี้ เมตตา อร่อยใช่ไหมคะ หมด แล้วกินแป๊บเดียวนะคะก็มีกล้วยนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่ากล้วยนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษเรียก banana ภาษาสวยเรียกว่า plate plate พร้อมกัน plate โอเค
เปรต
plate ไม่ใช่เปรตนะคะ plate เข้าใจไหมไม่ใช่เปรตมันเป็น plate โอ้มันเป็น plate
เปรตมันเป็นเปรต
มันคือ plate นะคะมันคือ plate
มันคืออะไรคะเมตตาตอบสิ
โอเค plate plate อร่อยค่ะพี่ๆกับน้องเมตตาเลยนะคะพี่ๆทุกคน จ้าโอ้อร่อยมากค่ะ เอาเติมเติมเติม
อื
เติมค่ะ
ม
วันนี้มีมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเหลืองๆนะคะมาให้น้องมหาเฮงกินนะคะแม่ต้องขอชิมด้วยแหละมหาเฮงโอ้
โอ้ขายโอ้
อีกแล้วอ่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะทุกคน
ขายเม็ดทิ้งเหรอ
เหลืองๆเลยโอ้ก็ นั่งไม่ได้ค่ะน้ำมะม่วงหกใส่หัวนะคะ มะม่วงหกใส่หัวค่ะพี่ๆทุกคนนี่ค่ะ
โอ้เขาขาย
ดูค่ะดูดูโอ้โห
โอ
ดูดูค่ะดู
้
สุดยอดสุดยอดโอ้โห อร่อยไหมลูกโอ้โห หอมหอมหอม หอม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 อร่อยอ่ะ
<laughs>
กลิ่นมะม่วงแบบว่าหอมกรุ่นมากภาษาไทยนะคะเรียกว่ามะม่วงนะคะภาษาอังกฤษคงเรียกว่า mango นะคะ ภาษาสวยบ้านแม่หญิงเรียกว่าปลายของนั่นเองนะคะ ถ้ามะม่วงสุกอย่างนี้เขาจะเรียกว่าปลายคองแจนพร้อมกันปลายคองแจน
ไรของแจน <laughs> เหมือนภาษาฝรั่งเลยอะ
ปลายคองแจน เมตตามหาเฮงน้องมหาเฮงดิงจาปลายคองแจน เข้าใจนะคะปลายคองแจนพูดพร้อมกันปลายคองแจ
ไรของแจน
น
อู้ฉลาดมากเลยนะเขาเอาอะไรนะ
กินอร่อยมากทุกคน
เม็ดทิ้งอ่ะ
คายไม่ทิ้งค่ะโหอร่อยอร่อยลูก โอ้โหพี่ๆทุกคนดูเด้อน้องมหาเฮงกับเมตตานะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้น้องมหาเฮงกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเมตตาต่อค่ะ
โอ้อันนี้เขากินเร็วนะโอ้
โอ้ ดู
โอ้ไข่
ก็คือดูแต่น้ำแล้วคายเปลือกออก
ไข่ <laughs>
เอาครับครับผมครับโอ้อร่อยลูกอร่อยลูกอ้าว
กินเร็วนะเนี่ย
ฟินเนาะโอ้ฟินฟินจะอร่อยโอ้ น่ารักจัง น่ารัก